เอ้ย มาเด้อจ้า วันนี้อาหารไทยๆ ค่ะ บ่มีอาหารลาวเลย ผัดผักรวมมิตรให้ลูกสาว โอ้ย กุ้งอยู่นี่ เด้อจ้า สีสันสดใส บ่ได้เน้นกุ้งเด้อจ้า เน้นผักทางพี้ ชอบกิน มื้อนี้เฮ็ดโจ๊ก เช้าวันใหม่กับโจ๊ก มื้อนี้ลูกสาวหยุดงานจ้า มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดให้เก๊กน้อยกิน เก๊กน้อยมักโจ๊ก ผัดผักรวมมิตรว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ใบอันผัด ใบอันทอดไข่ ไอ้ใบกระเทียมดอกจ้า ใบกระเทียมใส่ไข่ คือสิแซ่บซั่นเด้อมื้อนี้ แล้วก็มื้อนี้ก็ทอดอันกุนเชียงอุดรนะคะ นี่กุนเชียงอุดรจ้ะ แซ่บๆ นี่ร้านนี่เขาเฮ็ดแซ่บๆ สิซื้อมาอีกอยู่ หากลับมา มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันนะคะ กินข้าวนำกัน เอ้ย โจ๊กลูกข่อย โจ๊กข่อยนำนี่ล่ะ ก็สิกินมื้อนี้ ลาจากอาหารลาวไป 1 วัน เอามาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ